กลับมาแล้วครับสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอล Premier League นะฮะหลังจากหายไปประมาณ สอง สัปดาห์นะฮะให้กับฟุตบอลทีมชาติ ก็ต้องบอกว่ากลับมาอีกทีนึงเนี่ยเชลซีมีโปรแกรมลงเตะเลยนะฮะวันเสาร์สี่ทุ่มเวลากำลังสวยนะครับก็จะเป็นเกมที่เปิดบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์พบกับทางเบิร์นลีย์นะฮะซึ่งแน่นอนวันนี้ผมปาล์มสามบาทห้าบาทก็คงจะมาพูดถึงความพร้อม line up ที่คาดว่าจะลงสนามแล้วก็ความน่าจะเป็นของเกมเกมนี้นะฮะก็ติดตามได้ทั้งหมดในคลิปนี้นะครับซึ่งก่อนที่เราจะไปพูดถึงนะฮะทั้งหมดที่ผมกล่าวมาเนี่ยนะฮะก่อนอื่นเลยครับขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะฮะขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาเรดเลมอนโซดาแล้วก็บ๊วยเลมอนโซดาครับมีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะใครอยากสดชื่นตลอดการดูฟุตบอลก็แนะนำนะฮะเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดานะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งนะฮะสำหรับใครที่อยากจะไปดูฟุตบอลนะฮะเราจัดอีเวนต์นะฮะทางสิงห์ World of Football Skill Challenge ครับก็มีกิจกรรมด้วยแล้วก็ในวันเสาร์นี้นะฮะก็จะมีดูบอลสดกันด้วยที่สนาม Future Park Arena นะครับจะชมเกมคู่ระหว่างเชลซีกับเบอร์ลี่ใครที่ไม่ได้ไปไหนนะครับก็แนะนำเลยฮะให้ไปดูฟุตบอลกันสดๆติดขอบสนามกันได้นะครับก็อยู่แถวฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะฮะหรือใครอยากจะไปเชียร์พี่ๆน้องๆชาวสิงห์บลูแข่งขันสิงห์ World of Football Skill Challenge เสร็จแล้วเนี่ยอยากจะนั่งดูฟุตบอลต่อก็สามารถลงทะเบียนได้เลยนะครับใครที่สงสัยเรื่องของการลงทะเบียนนะครับก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้ทาง Facebook ของสิงห์ World of Football รวมไปถึง Facebook ของปาล์มสามบาทห้าบาทยังไงเดี๋ยวผมแชร์ให้แล้วกันนะฮะแล้วก็ขอบคุณโปรโมชั่นพิเศษครับของทาง Suzuki ด้วยนะครับใครที่กำลังมองหารถยนต์สักคันหนึ่งนะฮะช่วงนี้ Suzuki มีโปรโมชั่น Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น ซึ่งเป็นรุ่นที่เป็นไฮบริดนะครับต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะฮะประหยัดน้ำมันด้วยนะครับก็รีบด่วนเลยฮะสำหรับ เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับ Empower Your Journey นะครับก็ผ่อนกันแบบสบายๆนะฮะ เก้าสิบเก้า เดือนนะฮะตกเดือนละ แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก บาทเท่านั้นราคารถเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับอ่ะไปว่าถึงความพร้อมกันหน่อยฮะฝั่งของเชลซีใครเจ็บใครแบนใครกลับมาลงสนามกันบ้างก็อัปเดตนะฮะตัวที่เจ็บเดิมๆที่เล่นไม่ได้แน่ๆอยู่แล้วก็คือเวสลีย์โฟฟาน่า เลสลี่อูโกชุกวูริสเจมโรเมโอลาเวียนแล้วก็เอ็นคุนคูผู้นี้คือรายชื่อที่เจ็บลงเล่นไม่ได้แน่นอนลาเวียนนี่อย่างที่เราทราบมีข่าวไปเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาว่าปิดเทอมยาวนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นลาเวียนแน่ในซีซั่นนี้ส่วนที่มีปัญหาเรื่องของความฟิตต้องเช็คฟิตเนี่ยมีอยู่สองคนก็คือมาโลกุสโตที่มีอาการติดเชื้อไวรัสแล้วก็ไม่ได้เล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะฟิตกลับมาได้ในเกมนี้นะฮะจากการแถลงข่าวของโปเชตติโน่ อีกคนนึงต้องลุ้นครับก็คือเอนโซ เฟอร์นันเดสครับที่ไปเล่นให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาว่าจะฟิตพอในการเล่นให้กับเชลซีหรือเปล่าเพราะว่าไปเล่นอาร์เจนตินาเนี่ยต้องเดินทางด้วยเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสจะสตาร์ทจากการเป็นตัวสำรองขณะที่ชูอูเมกาก็ยังเจ็บเบนชิเวล ไปเล่นทีมชาติกลับมามีอาการบาดเจ็บที่เข่านะฮะเทรโวชโลบาก็เช็คฟิตขณะที่เลวายโควิลก็เช็คฟิตเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีแค่ทางฝั่งของมาโลกุสโตกับเอนโซ เฟอร์นันเดสที่มีโอกาสได้ลงส่วนอย่างที่ผมบอกโควิลนะฮะเบนชิเวลนี่เล่นไม่ได้แน่นอนนะครับแล้วก็ชุกวีเมกาเนี่ยก็ไปเล่นแล้วก็เหมือนจะมีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับก็ line up ที่คาดครับประตูยังเป็นยอเย่เปโตรวิชเหมือนเดิมซ้ายพอไม่มีชิเวลก็จะเป็นมาร์คุคูเรยานะครับขวาก็จะเป็นมาโลกุสโตก็หายไวรัสน่าจะลงเล่นได้เซนเตอร์เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าจะเป็นเบอร์โดเบเดชิลกับอักเซลดีซาซี่เนื่องจากชโลบานี่มีการบาดเจ็บเล็กน้อยก็เป็นไปได้ว่าจะเป็นคู่นี้กลางเนี่ย เขาใช้กาลาเกอร์เล่นกับไกเซโดนะครับ แนวรุกมีมาดูเอเก้มูดริกพาวเมอร์แล้วก็นิโคลัสแจ็กสันซึ่งถ้าถามว่าตำแหน่งไหนจะมีการเปลี่ยนแปลงก็มีโอกาสเหมือนกันถ้าเกิดว่าทางเอนโซ ฟ r นันเดสฟิตนะครับเอนโซก็จะเล่นกับไกเซโดแล้วก็จะขยับคอนอร์ กัลลาเกอร์ไปยืนในตำแหน่งของมิเคโลมูดริกโดยที่มูดริกอาจจะสตาร์ทด้วยตำแหน่งฝั่งซ้ายก็เป็นไปได้นะขณะที่มาดูเอเก้เนี่ยไปฟอร์มดีกับ ยู ยี่สิบเอ็ด แต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโปเชตติโน่ยังมีความชื่นชอบราฮิมสเตอร์ลิงมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่ามีโอกาสที่เป็นพาวเมอร์สเตอร์ลิงนะฮะแล้วก็กัลลาเกอร์ถ้าเกิดเอนโซฟิตแต่ถ้าเอนโซไม่ฟิตจะเป็นไกเซโดกัลลาเกอร์มูดริกแล้วซ้ายเนี่ยผมก็ยังมองว่าสเตอร์ลิงน่าจะยังมีภาษีดีกว่ามาดูเอเก้นะฮะคือผมต้องบอกงี้ฮะปอเช็ตติโน่มีความชื่นชอบสเตอร์ลิงมากกว่าแต่ถ้าตัวผมนะถ้าฟอร์มจากสเตอร์ลิง สามสี่ นัดที่ผ่านมาเนี่ยก็น่าลองใช้มาดูเอเก้เพราะมาดูเอเก้กับ ยู ยี่สิบเอ็ด ฟอร์มดีเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เหลือก็เนี่ยน่าจะประมาณนี้ครับลุ้นความฟิตของเอนโซแล้วก็มาดูเอเก้กับสเตอร์ลิงใครจะได้ลงเล่นที่เหลือแจ็คสันพาวเมอร์ก็เป็นตัวจริงอยู่แล้วนะครับส่วนฝั่งของเบอร์ลี่ก็ตัวเจ็บยังยาวเหมือนเดิมนะอารอนแรมซี่นะคนที่เป็นน้องชายของจาคอบแรมซี่นะครับนาธานเรดมอนด์ลูก้าคูเลโอโชอามินอัลดักคิวนะฮะจอร์แดนเบเยอร์เช็คฟิตก็มีโอกาส comeback กลับมาลงสนามได้ส่วนดาบิดดาโตรโฟฟาน่าที่ฟอร์มดีกับเบอร์ลี่เนี่ยก็ติดสัญญายืมตัวนะครับเพราะฉะนั้นดาโตรโฟฟาน่าจะลงเล่นไม่ได้สิบเอ็ดตัวจริงของเบอร์ลี่ประตูนะฮะก็ใช้อายาเน่มูดริชเหมือนเดิมนะครับก็มีการเปลี่ยนแล้วนะมูดริชนี่เป็น อดีตประตูสำรองของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็เจมส์แทฟฟอร์ดช่วงหลังก็ถอยเป็นตัวสำรองแล้วนะฮะแบ็คขวาก็เป็นอาซิยงนะครับแบ็คซ้ายเป็นชาลีเทเลอร์เซนเตอร์ใช้ดาร่าโอเชกับทางเอสเตฟแนวรุกเนี่ยวิตินโยจากเล่นแบ็คขวาก็ขยับมาเล่นเป็นปีกนะฮะซ้ายก็จาขอบบุญลาเส้นกลางก็จอชคันเล่นกับซันเดอร์เบิร์กแนวรุกเป็นทางโอโดแบร์กับไลฟอสเตอร์หรืออาจจะเป็นเซกี้อัมดูนี่ก็ได้นะครับนะฮะไลฟอสเตอร์ก็ฟิตกลับมาแล้วแต่ผมเชื่อว่ามีโอกาสจะเป็นเซกี้อัมดูนี่ก่อนนะครับก็โอโดแบร์นี่ถ้าใครจำกันได้นะฮะนัดแรกที่เชลซีเจอกับเบอร์ลี่เกมนั้นนะผมบรรยายด้วยโอโดแบร์ทำประตูแรกใน Premier League กับเชลซีแต่สุดท้ายเชลซีกลับมาชนะได้สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ คู่นี้เนี่ยความน่าสนใจก็คือเชลซีเนี่ยชนะเบิร์นลีย์ได้ หก จาก เจ็ด เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับก็ดูแล้วผมว่าเชลซีไม่น่ามีปัญหาอะไรคือเกมนี้ถ้าเชลซีจะสะดุดผมว่าก็คือยิงน้อยคือที่ผ่านมาผมมีโอกาสบรรยายเบิร์นลีย์เคยมีโอกาสไปดูเบิร์นลีย์ในสนามแล้ว เบิร์นลีย์เนี่ยเป็นบอล แวงซองกอมบานีเนี่ยเล่นบอลแนวแนวเป๊ป กัวร์ดิโอล่าเลยครับคือบอลต่อบอลกันสวยงามแล้วก็เล่นกันแบบเออน่าดูอ่ะกองเชียร์น่าดูแต่ด้วยประสิทธิภาพของเบิร์นลีย์เนี่ยนักเตะหลายคนมันไม่ได้อยู่ในคลาสเดียวกับอาร์เตต้าที่ทำอาร์เซนอลหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาที่ต่อบอลกันได้แต่ประสิทธิภาพไม่ได้นะคือบอลสวยงามจริงแต่ ผู้เล่นเนี่ยคลาสมันไม่ได้กับกับวิธีการทำของแวงซองกอมบานีเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เบิร์นลี่แย่มากๆนะครับเบิร์นลี่เนี่ยผมติดตามมาเพราะเขาเปลี่ยนแนวรุกก็ อัมดูนี่บ้างอ่ะเพิ่งมาดีตอนดาบิดดาโตโฟฟาน่ายิงนี่แหละนะไลฟอสเตอร์เคยมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตหายไปแป๊บหนึ่งโอโรแบร์เคยเล่นดีก่อนหน้านี้เป็นโคเลโอโชเล่นดีก็เจ็บนะฮะจะมีตัวที่เสถียรหน่อยก็คือดาร่าโอเชที่ได้เล่นขนาดประตูยังเปลี่ยนเป็นมูริชซ้ายก็อ่ะมีชาลีเทเลอร์อีกคนหนึ่งถ้าไม่เจ็บก็จะได้ลงเล่นตลอดนะจริงๆแต่ก่อนอ่ะเป็นจอร์แดนเบเยอร์เล่นเซนเตอร์กับอามีนอัลดักคิวนะฮะผมนี่เห็นข้อมูลเบอร์ลี่มาพอสมควรแต่ว่าปรับอามีซันเดอร์เบิร์กที่เจ็บไปจอชคันเล่นนะฮะเนี่ยจาคอบบุญลาเส้นก็เพิ่งจะมาได้เล่นในในช่วงเวลานี้เพราะฉะนั้นผมว่านี่ถือว่ากลับมาจากเบรกทีมชาติแล้วเป็นเกมที่ง่ายสำหรับเชลซีผมว่าดูแล้วเชลซีอาจจะฝืดเคืองในช่วงแรกครับกับการที่นักเตะหลายคนไปเล่นทีมชาติมาด้วยแล้วก็กลับมาต้องมาจูนกันใหม่นะฮะแต่ ก็ผมเชื่อว่าเชลซีชนะเบอร์ลี่แหละ เพียงแต่ว่าจะยิงขาดหรือเปล่าเท่านั้นเองนะถ้าเชลซียิงขาดคือเบอร์ลี่ไม่ไหวแล้วครับผมเชื่อว่า เชลซีก็อยู่ในสภาพที่ไม่ได้ดีมากอันนี้ต้องยอมรับนะฮะไม่ได้ดีมากแต่เบอร์ลี่เนี่ยก็แย่จริงๆครับอันนี้ยอมรับว่าเขาแย่จริงๆเพราะฉะนั้นผมว่าเชลซีเนี่ยไม่น่าพลาดกับสามคะแนนเพียงแต่ว่าจะยิงขาดหรือเปล่าซึ่งผมมองว่ามีโอกาสออกที่สองประตูต่อศูนย์นะฮะคือใน WhoScored เนี่ยให้ สามศูนย์ เลยแต่ผมมีความรู้สึกว่าเชลซีพอกลับจากเบรกทีมชาติทีไรเนี่ยจะมีเครื่องร้อนช้ามากกว่าจะประติดประต่อกันค่อนข้างจะยากนะครับส่วนถามว่าตัวอันตรายของของเบอร์ลี่จริงๆช่วงนี้ก็ต้องเป็นดาบิดดาโตโฟฟาน่าแต่โฟฟาน่าเนี่ยเป็นสัญญายืมตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโฟฟาน่าไม่ได้เล่นนะจะไปพึ่งไลฟอสเตอร์ซึ่งก่อนนี้ไลฟอสเตอร์ก็ยิงครับแต่ว่าช่วงหลังก็ไม่ได้ยิงแล้วตัวที่อันตรายสุดก็น่าจะเป็นโอโดแบร์นะฮะแล้วก็ซันเดอร์เบิร์กหรือซันเดอร์เบอร์เก้ที่เคยอยู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนเดิมไม่ได้เป็นกลางที่เล่นได้มาตรฐานเสถียรขนาดนั้นผมว่าเชลซีนวดไปเรื่อยๆสุดท้ายเบอร์ลี่จะพลาดเองครับแล้วก็เชลซีน่าจะเอาชนะได้นะคิดว่าน่าจะอยู่ที่สองประตูต่อศูนย์อ่ะอาจจะลุ้นเม็ดสามก็ได้นะครับอ่ะเพื่อนๆมองเกมนี้ว่าอย่างไรกันบ้างเชลซีจะ เบรกทีมชาติกลับมาแล้วจะไหลลื่นหรือเปล่าจะยิงถล่มเบอร์ลี่ขาดลอยไหมลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับก็ แสดงทัศนะกันได้เลยไม่ผิดนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็สุดท้ายฮะขอบคุณชุดเสื้อทีมชาติออสเตรียจากพูม่านะพูม่าเป็นหนึ่งในสปอนเซอร์สนับสนุนหลายๆชาติในฟุตบอลยูโรใครสนใจก็ไปดูกันได้ที่ puma ดอท คอม นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับผม DJPalm พสิทธิ์ครับตอนนี้ผมอยู่กับนักฟุตบอลของสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดคุณเจชนาทิพย์คุณเจนเจนรบและคุณอินส์ชวัฒน์ วันนี้พวกเรามารวมตัวกันแบบนี้แน่นอนว่ามีกิจกรรมดีๆมาฝากคอบอลบอกเลยครับว่างานใหญ่ใหญ่ขนาดไหนครับคุณเจครับ
ใหญ่มาก ๆ ครับ สิงห์ World of Football Skill Challenge ค้นหาสุดยอดทีมจากทั่วประเทศนะครับ ไปท้าดวลกับนักฟุตบอลสโมสรเชลซี
และเชียร์สิงห์บลูแบบติดขอบสนามที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นัดปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ ครับ
ในแต่ละ Challenge สมาชิกทีมแต่ละคนจะมีโอกาสคนละ ห้า ลูก skill แรกนั่นคือ Passing ทักษะการผ่านบอลไปยังจุดต่างๆภายในเวลา หกสิบ วินาทีซึ่งเราจะมีทั้งหมด ห้า เป้าแต่ละเป้าคะแนนจะแตกต่างกันออกไป Challenge ต่อไปคือ Shooting ทักษะการยิงประตูมีเวลาให้ หกสิบ วินาทีเหมือนกันแต่ละเป้าจะมีคะแนนแตกต่างกันไปเช่นเดียวกันและ skill สุดท้าย Crossbar ทักษะความแม่นยำเปิดบอลชนคานต้องแม่นมากๆซึ่งพอสมาชิกทีมแต่ละคนทำ Challenge ครบทั้งหมดแล้วนำคะแนนของทุกคนในทีมมารวมกันเพื่อจัดอันดับ Ranking โดยอันดับที่ หนึ่ง ถึง สิบหก ในแต่ละสนามจะได้เข้ารอบ Grand Final ต่อไปส่วนในรอบ Grand Final เราจะทำการแข่งขันในรูปแบบน็อกเอาท์และทำการแข่งจนได้ผู้ชนะเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่จะได้ไปท้าดวลกับนักฟุตบอลสโมสรเชลซีพร้อมกับเชียร์สิงห์บลูแบบติดขอบสนามในนัดปิดฤดูกาลอีกด้วยครับไหนๆวันนี้อยู่กับนักฟุตบอลของสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดแล้วผมขอให้ทั้งสามคนสาธิต skill challenge ทั้งสาม skill นี้ให้ดูได้ไหมครับ
ได้เลยครับ ไปดูกันครับ skill ที่ หนึ่ง passing ทักษะการส่งบอลเข้าจุดต่างๆ skill ที่ สอง shooting ทักษะการยิงบอลนิ่ง และ skill สุดท้าย crossbar ทักษะความแม่นเปิดบอลชนคาน เพียงสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสมัครกิจกรรมหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook สิงห์ World of Football ครับ แล้วเจอกันครับ
แล้วเจอกันครับ